ให้ความรู้สึกเหมือนอยู่อังกฤษอะไรอย่างนั้นเลยใช่ไหมครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Britania Home Story ที่นี่คือ Britania คูคต สเตชั่น การเดินทางถือว่าสะดวกมาก ๆ เพราะผมนั่งรถไฟฟ้าส่วนต่อขยายสายสีเขียวมา ใช้เวลาจากสถานีคูคตมาที่โครงการ 5 นาทีเท่านั้น ส่วนทางโครงการนะครับก็ยังมีรถตู้ shuttle bus รับส่งไปถึงสถานีรถไฟฟ้าคูคต สเตชันอีกด้วยล่ะครับทำเลที่ตั้งที่นี่เนี่ยสะดวกสบายสามารถเชื่อมต่อไปออกถนนรังสิตนครนายก และก็ยังไปเจอฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับ ออกไปเจอเมเจอร์รังสิต โรงพยาบาลเปาโล โรงพยาบาลบางปะกอกรังสิต 2 โรงพยาบาลสินแพทย์ โรงเรียนโชคชัยรังสิต และก็ยังมีบิ๊กซีนะ โอ้โห มีหลายสถานที่มาก ที่นี่เนี่ยพอผมเข้ามานะครับ ซอยลำลูกกา 13 ค้นพบว่าจะมีร้านอาหาร ร้านขายของตลอด 24 ชั่วโมงเลย เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเรื่องของอาหารการกิน นอกจากนี้ คนที่ชอบเดินทางท่องเที่ยวต่างประเทศต่างจังหวัดก็ยังใกล้กับสนามบินดอนเมืองอีกด้วยฮะ ด้านหลังของผมจะเห็นเลยว่าเป็นคลับเฮาส์ที่ใหญ่โตและให้ความรู้สึกเหมือนกับอยู่อังกฤษอะไรอย่างนั้น วันนี้ผมจะพาไปดูแบบบ้านนะครับที่ถือว่าน่าสนใจมาก ไม่ว่าจะเป็นบ้านเดี่ยว รวมถึงบ้านแฝดจะน่าสนใจขนาดไหนไปดูกันเลยครับ โอ้ได้ยินเสียงนกด้วย เสียงดนตรีให้ความรู้สึกสุนทรีอะไรอย่างนั้นเลย นี่คือบ้านแบบแรกเป็นบ้านซีรีส์ใหม่ เรียกว่าบ้านแบบบริกสตันนะครับ บนพื้นที่ 140 ตารางเมตร บนที่ดิน 35.6 ตารางวา บ้านหลังนี้เนี่ยตกแต่งสไตล์ขาวดำให้ความรู้สึกเหมือนผู้ดีอังกฤษ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูด้านในว่าบ้านแห่งนี้เนี่ยจะตกแต่งสวยขนาดไหน แต่ย้ำกันอีกสักนิดหนึ่งโครงการนี้มีเพียงแค่ 138 ยูนิตเท่านั้น ไปดูกันเลยครับ โอ้ ตกแต่งสวยมาก นี่คือแบบบ้านของโครงการนี้นะครับที่เขาตั้งใจแต่งให้ดูว่าพอเราตกแต่งใส่เฟอร์นิเจอร์เข้ามาบ้านแบบบริกสตันจะน่าอยู่เรียบหรูขนาดไหน พอเข้ามาเนี่ยจะเจอกับโต๊ะกินข้าวที่มีขนาดใหญ่สามารถนั่งได้ 6 คนเลย ที่นี่เป็นบ้านแฝดที่ให้ฟังก์ชันคล้ายกับบ้านเดี่ยวยังไงอย่างนั้นเลยนะครับ จะมีทั้งหมด 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำและมีครัวด้วยกัน 2 ครัวนะครับ นอกจากนี้นะครับที่นี่เนี่ยก็จะใช้ระบบ Home Automation อย่างที่เข้ามาก็จะเจอกับ Digital Door Lock นะครับรวมถึงประตูหน้าต่างก็จะมี magnetic sensor นะครับ เวลาที่มีผู้บุกรุกเข้ามาในบ้าน ก็จะส่งไซเรนร้องดังไปทั้งบ้านเลย แต่นี่คือส่วนครัวที่ผมตั้งใจพามาดูว่า เวลาเราทำครัวแบบเบาๆ ไม่ได้ใช้กลิ่นอะไรมากมาย มีไมโครเวฟ มีตู้เย็น ก็ถือว่าสะดวกสบาย ส่วนด้านหลังถ้าเปิดประตูออกไปก็จะเป็นครัวไทย และเขาก็จะกั้นเป็นเคาน์เตอร์ทุกหลังเลยครับ นอกจากนี้ยังไม่หมดรายละเอียดของบ้านนี้เยอะมาก เขาจะมีกล้องวงจรปิดภายในตัวบ้าน 1 ตัว ตัวลานจอดรถอีก 1 ตัว เดี๋ยวขึ้นไปดูห้องข้างบนกัน จะสวยขนาดไหนไปกันครับ นี่คือห้อง Master Bedroom นะครับ จะอยู่ฝั่งของหน้าบ้าน มีระเบียงให้ด้วย ตรงนี้จะเป็นที่คุณผู้หญิงเขาชอบเลย Walk and Closet ข้างบนเนี่ยมันจะมีทั้งหมด 3 ห้องนอน คือทางโครงการเขาทำห้องตัวอย่างเปลี่ยนให้ดูว่าถ้าเราไม่ได้อยากได้ห้องนอนเยอะ อีกห้องนึงเนี่ยก็เปลี่ยนมาเป็นห้องนั่งเล่น หรือเป็นห้องที่คนในครอบครัวสามารถมาดูหนังใช้เวลาร่วมกันในห้องนี้ เอ้า เฮ้ย แอบมานอนแป๊บเดียวเอง นี่ผมจะเล่าให้ฟังว่าห้องอีกห้องหนึ่งเนี่ยเขาก็จะอยู่โซนด้านหน้าเหมือนกัน เท่ากับว่า 2 ห้องนอนของบ้านแบบบริกสตันจะอยู่ด้านหน้าบ้าน หน้าต่างที่ให้มาเนี่ยคือใหญ่มาก คือมันจะให้ความรู้สึกว่าห้องนี้มันโปร่ง โล่งสบาย ตกแต่งแบบนี้ก็ถือว่าน่ารักเหมาะกับการพักผ่อน เชิญครับขอนอนต่อแล้ว ผมพามาดูบ้านอีกแบบแล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นบ้านเดี่ยวที่เรียกว่าฮามิลตัน บ้านฮามิลตันเนี่ยจะมีพื้นที่ใช้สอยมากถึง 160 ตารางเมตร บนที่ดิน 50.7 ตารางวานะครับ สิ่งที่แตกต่างเพิ่มเข้ามาจากบ้านแฝดนะครับ จะเป็นที่โล่งเปล่าๆ แต่ว่าบ้านตัวอย่างเนี่ยเขาตั้งใจกั้นห้องขึ้นมาให้ดู เราสามารถทำเป็น 4 ห้องนอนก็ได้ ไฮไลท์ของที่นี่เนี่ยก็จะเป็นความเป็น 5.0 เหมือนเดิมนะครับ ก็คือจะใช้ระบบ Magnetic Sensor มีกล้องวงจรปิดตัวพอร์ต USB ที่ปลั๊กนะครับ สามารถเสียบกับ gadget เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ ได้อย่างสบายโดยที่ไม่ต้องพึ่งอะแดปเตอร์เลย ส่วนข้างบนเนี่ยก็จะเป็น 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำเหมือนเดิม คล้ายๆกับบ้านแฝดเลย แต่ว่าจะมีพื้นที่ใช้สอยที่ใหญ่เพิ่มขึ้นมามากกว่าเดิมครับ ตาเอ๋ <laughs> ให้ดูว่าพื้นที่เนี่ยมันใหญ่จริงๆ สามารถทำตู้เสื้อผ้าที่ผมเข้าไปหลบได้ นี่จะไปบอกเซลล์โครงการเขานะเดี๋ยวเขาด่าผมเอาเพราะผมแอบเข้าไปอยู่ข้างใน อุ้ยทางนี้สิ ผมมาอยู่ที่ Britania คลับแล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นโซนคลับเฮาส์ที่ใหญ่โตมากๆ สไตล์การตกแต่งของที่นี่จะเป็นแนว English Modern Classic เขาจะเน้นสีทอง สีดำเข้ามา เห็นไหมครับว่าเพดานสูง 7 เมตร แล้วโปร่งโล่งสบาย ชวนเพื่อนมานั่งคุยที่นี่ หรือว่าถ้ามีแขกบางทีเนี่ยชวนมานั่งคลับเฮาส์กันก่อนจะได้ดูแบบอบอุ่นสบายๆ นอกจากนี้นะครับเขาก็ยังเอาใจลูกบ้านที่มีลูกที่กำลังเล็กๆนะเขาจะมี kid room นั่นเอง สามารถชวนลูกๆมานั่งติวหนังสือกันภายในหมู่บ้าน หรือว่าจะชวนคุณครูมาสอนพิเศษกัน เพราะว่าฟังก์ชันของเขามีอะไรบ้างตามมาดูเลยครับ เขามีกระดานให้ฮะ ก็สามารถมาสอนหนังสือให้น้องๆที่กำลังนั่งเรียนขณะนี้ หรือว่าในขณะที่เรียนแล้วเบื่อๆ จะมาเล่นกับของเล่นต่างๆ ที่เตรียมไว้ให้สบายมากๆ ด้านข้างของคลับเฮาส์ก็จะมีสระว่ายน้ำเป็นสระเกลือที่สวยมากๆเลย แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ ยังมีชั้น 2 ที่น่าสนใจด้วยตามมาเลยครับ พอเราขึ้นมาถึงชั้น 2 นะครับ สิ่งแรกที่จะเจอเลยก็คือห้องนี้ครับ โยคะ room แต่จริงๆแล้วเนี่ยน้องๆที่ชอบเรียนเต้นบัลเล่อย่างเงี้ยก็สามารถมาเรียนได้ ห้องนี้เนี่ยจะมีทีวี มีกระจกนะมาเรียนบัลเล่แบบ อะไรอย่างนี้ก็สามารถทำได้นะครับเนี่ย ย้ำอีกครั้งว่าหมู่บ้านนี้เนี่ยมีเพียงแค่ 138 ยูนิต แต่ว่าฟิตเนสใหญ่มาก ใหญ่ถึงขนาดที่เขาเคลมว่าไม่ต้องไปเล่นฟิตเนสตามห้างสรรพสินค้าเลย เพราะว่ามีเครื่องเล่นครบครันเลย และห้องสุดท้ายที่ผมตั้งใจจะนำเสนอนะครับ ห้องนี้เนี่ยเรียกว่าห้อง function room นะครับ เราสามารถนัดประชุมงานกับที่นี่นั่งได้หลายคน หรือแม้กระทั่งจัดปาร์ตี้ที่นี่ก็ทำได้นะฮะ จะมีเคาน์เตอร์เล็กๆ รองรับการจัดปาร์ตี้ มีไมโครเวฟเตรียมไว้ให้ เราก็สามารถ booking จองห้องนี้เนี่ยเพื่อทำปาร์ตี้กับเพื่อนๆ หลากหลายสมกับชื่อ function room จริงๆนอกจากส่วนต่างๆของคลับเฮาส์นะครับเขาก็ยังมีสนามบาสเกตบอลแล้วก็ยังมีสนามเด็กเล่นด้วย คือฟังก์ชันที่นี่ในหมู่บ้านเนี่ยครบครันจริงๆ นี่แหละครับคือความยิ่งใหญ่ของ Britania Club ของที่นี่นะครับผมชอบพื้นที่ส่วนกลางกว้างขวางเพดานสูงถึง 7 เมตร และย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับว่าโครงการนี้เนี่ยมีเพียงแค่ 138 ยูนิต ที่นี่ก็ถือว่าทำเลดีมากๆเลยนะครับห่างจากรถไฟฟ้าสายสีเขียวหรือว่าสถานีคูคตสเตชันเพียงแค่ 5 นาทีเท่านั้น และตะกี้ตอนที่ผมเดินมาเนี่ยเซลล์แอบกระซิบบอกมาว่าโซนบ้านใกล้กับคลับเฮาส์ตรงนี้เนี่ยราคาเริ่มต้นแค่ 5.19 ล้านบาท ฟรีแอร์คุกหลังไปเลย และถ้ายังไม่พอเท่านั้นนะครับเขาจะฟรีให้ค่าใช้จ่ายอื่นๆอีกด้วย แต่ว่าถ้าเกิดใครนะครับที่ชื่นชอบบ้านแปลงมุมมีพื้นที่เยอะก็จะราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 7 ล้านบาทเท่านั้น ราคาดีมากๆสำหรับครั้งหน้าผมโจวี่จะพาไปรีวิวบ้านในโครงการไหนของ Britania ติดตามไม่ดีห้ามพลาดสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ